ทีนี้ในเรื่องอันต่อมาในเรื่องของโปรตีน เรื่องของโปรตีนเนี่ยเป็นอะไรที่แบบเรากังวลมาก เรากังวลมากว่าพอมากิน plant based เนี่ยเรากะปริมาณการกินโปรตีนไม่ถูกใช่ไหมคะ เหมือนแบบหุ้ยพอเปลี่ยนจากเนื้อสัตว์แล้วมากินถั่วเนี่ยค่ะน้องยดา พี่จะกินสักปริมาณเท่าไหร่ดีคะ พอเราไม่รู้ว่ากินเท่าไหร่เราก็สาดมันลงไปเลย <laughs> คือเหมือนแบบเยอะเอาไว้ก่อนถึงจะดีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วยาดาจะบอกทุกคนว่าการเยอะไว้ก่อนแล้วจะดีอ่ะยาดาก็ลองมาแล้วเหมือนกันนะคะ คือลองช่วงแรกๆแรกๆที่กินอ่ะยาดาก็กลัวเหมือนกัน เพราะยาดาก็ไม่เคยกินแบบนี้มาก่อน มันเหมือนกับทุกอย่างเวลาที่เราทำอะไรเราเริ่มศึกษาสิ่งนี้ไปพร้อมกับดูร่างกายตัวเองไปเรื่อยๆค่ะ ตอนแรกยาดากินมากเกินไป คือเหมือนกับยาดาเป็นคนที่เหมือนแบบเรียกว่าอะไร ไม่สำเนียกร่างกายตัวเองบ้างเลยว่าไฟย่อยเรามันหย่อนอะคือเหมือนตอนนั้นน่ะเราไม่มีความรู้เรื่องไฟย่อย เราก็ไม่เข้าใจว่าลมไฟดินน้ำลมไฟมันเป็นยังไงใช่ไหมคะ เราก็คิดว่ามากไว้ก่อนเนี่ยจะดีเราก็แบบว่ากลัวมากกลัวขาดโปรตีนเขา ใส่ถั่วลงไปใส่นู่นใส่นี่ลงไปเงี้ย กินมากเกินไป แต่ไม่ได้ดูร่างกายตัวเองเลยว่าร่างกายยาดาเป็นคนไฟย่อยหย่อนมานานแล้ว คือท้องยาดา อืดมาตั้งแต่เด็กอะค่ะอืดมาตั้งแต่จำความได้เลยอะคือพอมันดีขึ้นดีขึ้นตอนออกกำลังกายนะ เพราะว่าตอนที่เราออกกำลังกายมันคือการจุดไฟ คือยาดาเป็นคนไฟหย่อนใช่ไหมคะ พอยาดามีกิจกรรมจุดไฟปุ๊บอะมันเหมือนกับว่ากิจกรรมจุดไฟตรงนี้มันมาช่วยยาดาได้ มันจึงทำให้เฮ้ยเราเริ่มย่อยอาหารได้ดีขึ้น แต่พอไปถึงจุดหนึ่งอะค่ะ ศักยภาพร่างกายเราอะมันไม่ได้ย่อยอาหารได้ดีพออะคือถ้าเปรียบเทียบอะทุกคนลองเปรียบเทียบสิ ถ้าใครมีเพื่อนคนไหนสักคนที่แบบกินเท่าไหร่ก็ไม่เห็นมันอ้วนสักทีฮะมันเกิดอะไรขึ้น กินเท่าไหร่มันก็ไม่มีพุงคุณพระทำไมเขาถึงกินอะไรแล้วไม่มีพุง เราก็อิจฉาเขาใช่ไหมคะ เป็นเพราะว่าบางทีอะพื้นฐานหรือว่าทุนเดิมของเขาอะเขาเป็นคนธาตุไฟ คือบางคนอะเป็นคนธาตุไฟแบบไฟเขาแรงเกินไปจนเขาทรมานกับความผอมตัวเองก็มีนะ คือเหมือนยัดเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนค่ะ น้องยดา <laughs> พี่กินเท่าไหร่พี่ก็ไม่อ้วน แต่กับไอเราเนี่ยโหแค่ดมก็อ้วนแล้วคือมันไม่เหมือนกันไง คือแต่ละคนมันเลยมีธาตุที่ไม่เหมือนกัน พอเราเริ่มเข้าใจตัวเองเนี่ย พอยาดาเริ่มเข้าใจตัวเองว่าเราเป็นคนที่แบบไฟย่อยเราก็ไม่ได้ดีขนาดนั้น กินอะไรนิดๆหน่อยๆเนี่ยเราก็ท้องอืด เราก็ควรจะกินอาหารที่มันพอดีพอเหมาะกับร่างกาย แต่ยาดากลัวว่าจะขาดโปรตีน ยาดาก็ถล่มโปรตีนลงไปในจานอะไรอย่างเงี้ย พอเราถล่มสิ่งที่เราย่อยไม่ได้ มันก็เป็นของเสียอยู่ดีค่ะ มันก็เลยกลายเป็นว่าเฮ้ยเราไม่ต้องกลัวขนาดนั้น เรากลัวระบบเราเจ๊งดีกว่า กลัวระบบเราเจ๊งก็คือสมมตินะคะยาดามีความต้องการโปรตีนวันละ50กรัมต่อวัน สมมตินะยาดาต้องการโปรตีน50กรัม แล้วยาดาก็ซัดมันลงไปเลย50กรัม แต่ศักยภาพการย่อยยาดา มันย่อยได้แค่30กรัม แสดงว่าอีก20กรัมที่เหลือก็กลายเป็นของเสีย กินไปก็ฟาวอะค่ะ กินไปก็เสียฟรีอะไรอย่างเงี้ย แล้วตกไปเป็นของเสียให้ร่างกายเหนื่อยแล้วก็ลำบากอีก ระบบยาดาก็จะเริ่มพัง เป็นเพราะว่ายาดาหมักหมมของเสียไปทุกวันไอ้อันที่มันย่อยไม่ได้อะค่ะ ดังนั้นให้ทุกคนหนึ่งเลยนะ เราดูเรื่องระบบเราก่อนดีกว่า เราดูแลเรื่องระบบของเราว่าระบบการย่อยเราเป็นยังไง ระบบการย่อยเฮ้ยไฟย่อยเราดีไหมถ้าไฟย่อยเราไม่ดีเราไปเปลี่ยนอาหารจุดไฟย่อยก่อนไม่ใช่เรากลัวเรื่องโปรตีนแล้วก็ถล่มโปรตีนลงไปเลยอย่างเงี้ยทุกคนไม่ต้องกลัวขนาดนั้นค่ะแต่ถ้าสมมติว่าทุกคนกลัวนะยาจะพูดถึงเรื่องงานวิจัยเรื่อง the China study คือเหมือนกับว่าด็อกเตอร์คนนี้ชื่อว่า dr.t colin campbell ยาดาอ่านหนังสือเล่มนี้จบแล้วนะคะคือขอบคุณพี่แปมมากเลยนะคะคือหนังสือเล่มนี้ยาดาจะบอกว่ายาดาหานานมากหามาหลายรอบมากเลยเขาไม่ได้ตีพิมพ์เพิ่มอะค่ะแล้วแบบหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอจนเหมือนพี่เขาอะซีล็อกหนังสือแล้วส่งมาให้ยาดาค่ะคือแบบซีล็อกมาให้อ่ะแล้วส่งมาให้ยาดา ยาดาก็เลยได้อ่านหนังสือเล่มนี้จนจบนะคะคือด็อกเตอร์คนนี้ชื่อว่า dr.t colin campbell เขาเป็นคนที่พูดเกี่ยวกับการกินอาหารพืชแล้วเขาเป็นคนที่เขาเป็นนักโภชนาการที่มีชื่อเสียงมากทุกคนเป็นเหมือนกับคนที่มีอิทธิพลด้านโภชนาการคือพูดอะไรคนจะต้องสะเทือนไปทั้งประเทศอะไรประมาณนั้นเลยนะคือเขาโดนต่อต้านเยอะมากเลยนะคะโดนต่อต้านจากแบบบริษัทขายเนื้อขายนมอะไรเงี้ยคือโดนส่งจดหมายมาต่อต้านอะแต่ว่าด็อกเตอร์คนนี้ตอนแรกอะ เขาสนใจเรื่องโปรตีนมากเขาชอบวิจัยเรื่องโปรตีนมากตอนเขาอยู่ปริญญาเอกเขาใช้เวลา3ปีโหในการวิจัยเรื่องโปรตีนเขาพัฒนาเกี่ยวกับแบบสูตรอาหารนะคะกินเพื่อเร่งให้สัตว์มันโตไวๆอ่ะคือแบบเฮ้ยทำยังไงดีให้สัตว์พวกนี้มันโตไวๆเฮ้ยอาหารโปรตีนเป็นอาหารที่สำคัญที่สุดต้องใส่ใจเรื่องโปรตีนมากแล้วอาหารของดร.วัยเด็กก็เหมือนคนอเมริกันทั่วไปก็คือกินเบคอนกินมันฝรั่งทอดกินไข่กินเนื้อสัตว์กินอะไรพวกเนี้ยกินนมเต็มเต็มแก้วอะไรเงี้ย 2-3 แก้วต่อวันอย่างเงี้ยจนมาถึงจุดหนึ่งเขาแบบทำงานวิจัยไปเรื่อยๆเขากลับค้นพบว่าเฮ้ยการกินโปรตีนจากเนื้อสัตว์ถ้ามันมากเกินไปอ่ะมันไม่ดีกับร่างกายเขาก็เลยทำงานวิจัยแบบเขาสังหารหนูไปหลายตัวมากเลยนะโหปาณาติบาตไปเต็มที่เลยโหคือต้องสังหารหนูหลายตัวมากเพื่อที่จะได้หาข้อมูลมาได้ว่ามันคืออะไรแต่ว่าด็อกเตอร์คนนี้เขาไปที่ประเทศฟิลิปปินส์ไปช่วยเหลือเด็กที่นู่นคือเด็กที่นู่นเนี่ยเป็นเด็กที่อยู่ในภาวะขาดแคลนสารอาหารทีนี้เขาก็เลยแบบเฮ้ยเด็กที่เนี่ยต้องได้รับโปรตีนให้เพียงพอนะทีนี้เขาก็เลยให้เด็กที่เนี่ยได้รับโปรตีนเพียงพอแต่ว่าโปรตีนที่ให้อะค่ะเป็นโปรตีนจากพืชเพราะว่าเนื้อสัตว์มันแพงอะ <laughs> งบน้อยไปหน่อย <laughs> ก็เลยเป็นโปรตีนจากพืชไปแต่ปรากฏว่าเขาสังเกตเห็นว่าทำไมเด็กฟิลิปปินส์เนี่ยเป็นมะเร็งตับทั้งที่โรคมะเร็งตับควรเกิดกับคนที่เป็นผู้ใหญ่เฮ้ยทำไมเด็กพวกนี้มันเป็นมะเร็งตับได้ What happened อะไรอย่างงี้เขาก็สงสัยทีนี้เขาก็ไปดูจนเขาค้นพบว่าเด็กที่เป็นมะเร็งตับเนี่ยคือเด็กที่อยู่ในครอบครัวที่ร่ำรวยมีเนื้อสัตว์ให้ทานฮะคุณพระเด็กเลยเป็นมะเร็งตับหรือจริงๆแล้วไม่ใช่ค่ะจริงๆแล้วมันมีต้นเหตุต้นตอก็คือว่าเด็กเหล่านี้ได้รับสารก่อมะเร็งมาก่อนชื่อว่าอะฟลาท็อกซินอะฟลาท็อกซินเนี่ยมันมีอยู่ในเชื้อราทุกคนคืออาหารที่เด็กฟิลิปปินส์กินอ่ะมันมีเชื้อราด้วยเป็นถั่วลิสงอย่างเงี้ยใช่ไหมเป็นข้าวโพดไอ้ถั่วลิสงหรือว่าข้าวโพดเนี้ยค่ะมันสามารถขึ้นราได้ใช่ไหมคะพอมันขึ้นราเสร็จปุ๊บเนี่ย ไอราตัวนั้นอะชื่อว่า Aspergillus flavus ไอราตัวเนี้ยผลิตสารก่อมะเร็งที่ชื่อว่าอะฟลาท็อกซิน คือเด็กที่นั่นนะคะก็เลยได้รับสารก่อมะเร็งเข้าไปฟุบซึ่งไอสารก่อมะเร็งอันเนี้ยมันมีสิทธิ์พัฒนาทำให้เป็นมะเร็งตับได้ทีนี้เด็กก็ได้รับสารก่อมะเร็งเข้าไปใช่ไหมคะแต่พอได้รับสารก่อมะเร็งเข้าไปอ่ะทุกคนรู้ไหมว่า ดร. T. Colin Campbell เนี่ยเขาทำงานวิจัยแล้วเขาค้นพบว่าสารก่อมะเร็งที่เข้าสู่ร่างกาย ไม่สามารถเจริญเติบโตจนเรากลายเป็นโรคร้ายได้ถ้าไม่ได้รับโปรตีนจากเนื้อสัตว์ในปริมาณที่มากพอ เก็ตไหมคะเนี่ยหมายความว่าสมมติว่ายาดาได้รับสารก่อมะเร็งเข้ามายาดารับสารก่อมะเร็งเข้ามาปุ๊บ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 พอยาดาได้รับมาเสร็จปุ๊บเฮ้ยมันอยู่ในร่างกายยาดาแต่มันไม่มะเร็งมันไม่โตมะเร็งมันไม่ทำลายร่างกายยาดาเพราะยาดากินโปรตีนจากเนื้อสัตว์ต่ำคือเขาวิจัยเขาสังหารหนูหลายตัวมากจนเขารู้ว่าพอเรากินโปรตีนในปริมาณที่สูงอะค่ะเขาชอบทดลองกินโปรตีนเกิน 10% ดร.เขาชอบทดลองถ้ากินโปรตีนเกิน 10% มะเร็งจะเริ่มโตแล้วนะแต่ถ้ากิน 5% กินแค่ 5% มะเร็งจะไม่โตต่อให้ในร่างกายของหนูตัวนั้นได้รับสารก่อมะเร็งที่แรงที่สุดแล้วก็ตามคือหมายความว่าอัดเข้าไปเลยสารก่อมะเร็งไอ้หนูตัวนี้อัดเข้าไปอัดเข้าไปหนูบอกว่าโอ้สารก่อมะเร็งเต็มตัวเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่มะเร็งในหนูไม่โตเป็นเพราะว่าหนูกินโปรตีนต่ำเพราะฉะนั้นด็อกเตอร์เขาก็เลยเริ่มหาคำตอบเจอจากที่เขาแบบไปฟิลิปปินส์แล้วก็กลับมาทดลองทำงานวิจัยด้วยตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ถึงจุดหนึ่งเขาก็ไปทำงานวิจัยเรื่อง The China Study แต่ว่าเรื่องนี้รายละเอียดเยอะนะน่าจะแบบเปิดเป็นอีกไลฟ์นึงเนาะเป็นไลฟ์เกี่ยวกับเรื่องโปรตีนดีไหมคะแบบพูดเรื่องโปรตีนล้วนๆเลยแต่ว่าไอ้ The China Study อ่ะเป็นงานวิจัยที่พูดเลยว่าเป็นงานวิจัยที่ใหญ่ที่สุดแต่ใหญ่ที่สุดในเรื่องของโภชนาการกับการเกิดโรคนะคะ คือหมายความว่ากินอะไรจะเป็นโรคอะไรกินแบบนี้จะเสี่ยงเป็นอะไรแบบนี้ใหญ่ที่สุดในโลกเลยสำหรับงานวิจัยในเรื่องของ The China Study แล้วเขาก็ไปทำงานวิจัยดร. T. Colin Campbell เนี่ยเขาไปร่วมกับ เกี่ยวกับแบบมหาลัยหลายที่เลยนะที่อเมริกาที่อังกฤษแล้วก็ที่จีนเลยนะแล้วก็ไปศึกษาอาหารการกินของคนที่อยู่ในเขตชนบทในเมืองจีนอะชนบทก็คือว่าไม่ได้อยู่ในเมืองเนาะคนที่อยู่ในชนบทที่แถบที่จีนนะคะเขากินอาหารท้องถิ่นคือกินแบบไม่ได้อยู่ในเมืองอะ่ะเขากินท้องถิ่นเขาปลูกเขาเลี้ยงสัตว์เขาหาอะไรกันเองพวกเนี้ยพอเขากินอาหารท้องถิ่นปุ๊บเนี่ยกลายเป็นว่าเขาสุขภาพดีกว่าเขาสุขภาพดีกว่าคนอเมริกันที่อยู่ในเมืองแล้วได้กินอาหารแบบอิ่มหนำสำราญนะคะคนจีนที่ด็อกเตอร์เขาวิจัยมาเนี่ยด็อกเตอร์เขาเปรียบเทียบคนอเมริกันหนัก77กิโลคนจีนหนัก77กิโลทีนี้เขาก็มาคำนวณว่าอัตราปริมาณแคลอรี่ที่2คนนี้กินเนี่ยมันเท่าไหร่อ่ะคนอเมริกันกินน้อยกว่ากิน 2,400 แคลอรี่ คนจีนกิน 3,000 แคลอรี่ คนจีนกินเยอะกว่านะคะทุกคน แต่พอตรวจผลเลือดตรวจอะไรต่างๆเนี่ยเขาค้นพบว่าค่าเลือดมันต่างกันเยอะมากเลย คนอเมริกันคอเลสเตอรอลจะ 200 up แต่คนจีนเนี่ยคอเลสเตอรอลจะต่ำลงมา 130 ลงมา จะต่ำลงมา แล้วก็สารต้านอนุมูลอิสระที่ชื่อว่าเบต้าแคโรทีนก็ต่างกัน มีอะไรหลาย ๆ อย่างที่ต่างกันมากในคนอเมริกันกับคนจีนตรงนี้ แล้วอัตราการกินโปรตีนก็ต่างกัน คนอเมริกันกินโปรตีนประมาณ 15% คนจีนกินโปรตีนประมาณ 10%กินโปรตีนต่างกันใช่ไหมคะ ยกตัวอย่างถ้าสมมติว่า เอ๊ะ เอาอะไรมายกดีเนาะ อ่ะไม่เป็นไร คือถ้าสมมติว่าคนอเมริกันเนี่ยเขากินโปรตีน 15%ในปริมาณ 15%เนี้ยมากกว่า 80%เป็นเนื้อสัตว์ คนจีนกินโปรตีนแค่ 10%ใน 10%ของโปรตีนนี้คือแค่ประมาณนี้เป็นเนื้อสัตว์ คงพอเข้าใจเนาะว่าอัตราการกินโปรตีนก็ต่างกัน การกินเนื้อสัตว์มากน้อยก็ต่างกัน คนจีนทานเนื้อสัตว์น้อย แล้วคนจีนอะโรคน้อยกว่า โรคหัวใจน้อยกว่า โรคมะเร็งน้อยกว่า เบาหวานก็น้อยนะคะ เราเลยเข้าใจว่าด็อกเตอร์คนนี้เขาก็เลยเข้าใจว่าเฮ้ยถ้าเรารับประทานโปรตีนจากเนื้อสัตว์มากเกินไปเนี่ยมันจะเริ่มไม่ดีกับร่างกายแล้วโปรตีนจากเนื้อสัตว์ในปัจจุบันก็ถูกเลี้ยงแล้วก็เร่งให้โตไวด้วย มันไม่เหมือนแบบทุกคนไปล่ากันเองนะ ถ้าทุกคนไปล่ากันเองแบบไปถือหอกถืออะไรไปล่ากันเองเงี้ย มันแตกต่างกันนะคะทุกคนหนึ่งเลยคือสัตว์ที่ล่ากินกันเองอะค่ะเขากินอาหารตามธรรมชาติ เขาจิกนู่นจิกนั่นกินตามธรรมชาติ แต่ว่า ในปัจจุบันอะเนื้อสัตว์ที่เลี้ยงในระบบ intensive อะสัตว์พวกนี้บางทีไม่ได้เจอแสงแดดเลยนะโหอยู่ในโรง ฉันไม่ได้เจอแสงแดดตลอดชีวิตของฉัน แล้วฉันก็โตเร็วเกินไปอะไรเงี้ย เราเลยเฮ้ยนี่เรากินอะไรกันอยู่วันนี้อ่ะมันก็เลยทำให้หลาย ๆ คนพอรู้เรื่องนี้ก็เลยหันมาทาน plant based เพราะฉะนั้นเรื่องของโปรตีนนะคะทุกคนยาดาจะบอกทุกคนว่าเราไม่ต้องกังวลกันขนาดนั้น เราได้รับโปรตีนกันยังไงก็เพียงพอ ทุกคนเดินไปที่ไหนทุกคนก็เจอโปรตีนนะ การที่ทุกคนจะขาดโปรตีนนะคือทุกคนคงเบื่ออาหารนะแบบกินอะไรไม่ลงเลยค่ะน้องยาดาพี่กินอะไรไม่ได้ หรือไม่ทุกคนแบบเหมือนเป็นโรคตับ คือพอเป็นโรคตับปุ๊บอะค่ะ ตับมันอักเสบใช่ไหมตับมันฟังก์ชันได้ไม่ดี ตับมันเป็นตัวผลิตโปรตีน ถ้าตับไม่ดีก็จะขาดโปรตีนได้ ต่อให้ยัดเข้าไปเยอะเท่าไหร่ตับก็บอกไม่ไหวแล้ว <laughs> ตับทำงานไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย คืออันนั้นน่ะทุกคนมีสิทธิ์จะขาดโปรตีนแน่นอน เบื่ออาหารอ่ะเป็นโรคตับอ่ะหรือไม่ก็กินอะไรที่มันแบบ ซ้ำๆเดิมๆมากเกินไปอะค่ะเช่นแบบเหมือนกับกินอยู่อย่างเงี้ยไปตลอดอะไรเงี้ยไม่มีความหลากหลายเลยอะไรเงี้ย dr.t colin campbell เขาบอกว่าเขาพูดถึงความสูงนะเขาพูดถึงเด็ก เด็กเนี่ยจะสูงได้จากการกินโปรตีนจากพืชไหมเขาก็บอกว่าได้มันไม่ได้ต่างกันเราจะสูงได้จากการกินโปรตีนจากพืชแต่ถ้าเรากินโปรตีนจากพืชไม่หลากหลายเด็กก็มีสิทธิ์ที่จะไม่สูงเหมือนกันดังนั้นพอหันมากินโปรตีนจากพืชอะค่ะมันเหมือนกับมันต้องกินให้หลากหลายอะ คำว่าหลากหลายค่ะทุกคนยาดายกตัวอย่างเช่นวันนี้ทุกคนกินแกงขี้เหล็ก พรุ่งนี้ทุกคนกินคั่วกลิ้งเทมเป้ อีกวันทุกคนกินต้มยำเห็ดโว้อีกวันกินกระเพราถั่วดำ <laughs> มั่วไปเรื่อยคือเหมือนกับว่ากินเมนูให้มันสลับสลับกันไปอะค่ะอันนี้คือลักษณะการกินโปรตีนจากพืชที่หลากหลายวันนี้อย่างหนึ่งวันนี้อย่างหนึ่งวันนี้อย่างหนึ่งอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยทุกคนก็จะเริ่มได้รับโปรตีนอย่างเพียงพอเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเรื่องโปรตีนนะคะทุกคนรู้ไหมว่าตอนแบบเมื่อประมาณ150ปีที่แล้วเนี่ยเรื่องของโปรตีนเนี่ยนะมันจะมีนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งมีชื่อเสียงมากชื่อว่าคาร์วอยส์เนี่ยเขาบอกว่าเหมือนแบบเฮ้ยเราควรกินโปรตีนให้เยอะ เราต้องกินโปรตีนให้เยอะแล้วเขาก็ไปเป็นที่ปรึกษาให้กับนักโภชนาการจนตอนนั้นน่ะมีคำพูดออกมาเลยว่าคนที่แบบศิวิไลเนี่ยมีสิทธิ์ในการกินโปรตีนที่เยอะ ถ้าอยากจะเป็นคนศิวิไลต้องกินโปรตีน <laughs> มันก็เลยกลายเป็นว่ากระแสตอนนั้นนะคะมันเริ่มทำให้เราแบบบ้าการกินโปรตีนกันเพิ่มมากขึ้นเราเลยกินโปรตีนกันเยอะขึ้นหูกินแหลกลาเลยอะไรอย่างเงี้ยจนปัจจุบันแบบเรากลายเป็นกลัวไปเลยว่าเราจะขาดโปรตีนแต่ถ้าทุกคนไปดูสัดส่วนในน้ำนมแม่นะทุกคนจะตกตะลึงสัดส่วนในน้ำนมแม่มันจะมีโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันแล้วทุกคนสังเกตเห็นไหมว่าเด็กจากตัวเล็กๆอะค่ะตัวจิ๋วๆเนี่ยออกมาเนาะจิ๋วๆเนี่ยแต่ว่าภายใน6เดือนอะโตเป็นเท่าตัวค่ะแล้วพอไปดูในสัดส่วนน้ำนมแม่ทุกคนจะสังเกตเห็นเลยนะว่าสัดส่วนของอาหารที่เยอะที่สุดคือคาร์โบไฮเดรตนะแล้วโปรตีนดันต่ำที่สุดเลยมีโปรตีนแค่เปอร์เซ็นต์เดียวแล้วเด็กแบ่งเนื้อเยื่อก็ต้องใช้โปรตีนนะคะเพราะว่าเนื้อเยื่อกระดูกมันต้องยืดยาวขึ้นตัวมันต้องสูงขึ้นแขนมันต้องยาวขามันต้องยาวอย่างเงี้ยมันก็ต้องใช้โปรตีนใช่ไหมคะแล้วทำไมใช้โปรตีนแค่เปอร์เซ็นต์เดียวล่ะแสดงว่าร่างกายของเราเนี่ยไม่ได้ต้องการแบบถล่มทลายเราต้องการแค่แบบพอดีพอดีกับร่างกายก็พอคือบางทีเรากังวลเรื่องการขาดโปรตีนยกตัวอย่างเช่นผมร่วงเงี้ยพอเราผมร่วงปุ๊บเนี่ยเรากังวลว่าฉันขาดโปรตีนหรือเปล่าใช่ไหมคะผมถึงร่วงผมร่วงระนาวนึกว่าขาดโปรตีนนึกว่าขาดซิงค์ขาดไบโอตินจริงๆแล้วอ่ะผมร่วงอ่ะเป็นเพราะว่าหัวมันร้อนทุกคนอย่างสมมุติว่าเวลาทุกคนอุจจาระไม่ออกนานๆอ่ะ คนเวลาที่อุจจาระไม่ออกอ่ะแปลว่าอุจจาระมันหมักหมมใช่ไหมคะหมักหมมอยู่ในไส้นานมากเอาหมักแล้วก็หมักอีกหมักอีกก็หมักแล้วของหมักดองเป็นของร้อนเป็นความร้อนใช่ไหมพอมันร้อนมากขึ้นมากขึ้นอย่างที่บอกไปอะค่ะความร้อนจะควบรวมกันตรงกลางแล้วธรรมชาติของความร้อนจะพุ่งขึ้นสู่ด้านบนเสมอเสร็จแล้วมันก็ไปจบที่ไหนคะทุกคนจบที่หัวกระบาลของเราเราก็เลยผมร่วงสังเกตสิคะว่าช่วงไหนเราเครียดเนี่ยผมจะงอกแบบเยอะมากเลยแหวกมา <laughs> ผมงอกก็เต็มหัวเลยหรือบางทีร้อนมากๆอ่ะเราจะเป็นรังแคด้วยอันนี้คือความร้อนบางทีผมร่วงไม่ได้มาจากการขาดโปรตีนผมร่วงมาจากว่าเราร้อนเกินไปค่ะทุกคนเราก็ต้องอุจจาระให้ออกหรือว่าแบบเปลี่ยนอาหารไม่กินอาหารอุตสาหกรรมอาหารอุตสาหกรรมร้อนมากนะอาหารที่เป็นหวานมันเค็มหวานคือน้ำตาลเนาะอยู่ขนมทั้งหลายที่เรากินมันก็คือพวกของทอด ในเค้กนี่ก็มันนะทุกคนในคุกกี้ก็มันนะมีความมันมีน้ำมันอยู่ทั้งนั้นเลย แล้วก็ความเค็มคือโซเดียม คือพวกอาหารปรุงแต่งอาหาร processed food ถ้ากินพวกนี้ร่างกายจะร้อน อาหารแช่แข็งอะไรพวกนี้มันก็มีสิทธิ์ทำให้ร่างกายทุกคนร้อนเพิ่มมากขึ้น มันก็จะทำให้แบบมันเกิดภาวะร้อนเกินอะแล้วร้อนมากเข้ามากเข้ามันก็พุ่งขึ้นสู่ด้านบนผมก็ร่วง มันอาจจะไม่ได้มาจากการขาดโปรตีน หรือแม้กระทั่งบางทีเราเล็บเปราะ เล็บเราเปราะ เมื่อก่อนนี้ยาดานี่เป็นมนุษย์เล็บเปราะเลยนะคะทุกคน เป็นเพราะว่าเมื่อก่อนยาดาท้องอืดไงตอนเด็กๆอะค่ะ แล้วเวลาที่เราท้องอืดเนี่ย พอท้องมันอืดปุ๊บ ลมมันมากระจุกตัวรวมกันที่ท้อง มันไม่เคลื่อนตัวออกใช่ไหมคะทำให้เลือดลมมันไม่สามารถไปเลี้ยงถึงปลายมือปลายเท้าได้ เล็บมันก็เลยเปราะ ไม่ใช่ว่าขาดโปรตีนนะคะทุกคน เมื่อก่อนตอนที่ยาดาเป็นมนุษย์เล็บเปราะเนี่ยยาดากินโปรตีนก็เยอะนะยาดากิน processed food เยอะมากยาดาแบบไส้กรอกลูกชิ้นถูยาดากินอาหารที่แย่มากอะค่ะ รับรองว่าตอนนั้นยาดาไม่ขาดโปรตีนแน่ๆ แต่เล็บทำไมเล็บยาดายังเปราะ เป็นเพราะว่ายาดาท้องอืด ลมมันไม่เคลื่อน มันไม่สามารถพาอาหารไปเลี้ยงตามปลายมือปลายเท้าได้ ตอนนี้เล็บแข็งแรง เล็บไม่เปราะนะคะ แล้วยาดาก็ไม่ได้กินโปรตีนมากแล้วด้วย เพราะฉะนั้นเรื่องของแบบผมร่วงหรือว่าเล็บเปราะเนี่ย บางทีมันไม่ได้มาจากการขาดโปรตีน มันคือเรื่องของระบบในร่างกาย เราอาจจะใส่ของดีเข้าไปเยอะ แบบเรากินของดีเยอะมากเลย แต่เราย่อยไม่ได้ เรากินของดีเยอะมากเลย แต่ระบบเลือดลมเราไม่เดินนะคะ ของดีที่เรากินมันก็ไปไม่ถึงอ่ะ หูมันเป็นอะไรที่แบบมันละเอียดมากนะคะทุกคน แต่มันเป็นความรู้ของแพทย์แผนไทยนะ